ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะปรับลงเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนะแพ็คใหญ่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ เอส เอ็ม อยู่ที่หกร้อยนะครับแพ็ค L อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ วี ไอ พี สองร้อยยี่สิบ ครับเพื่อนๆปกติ วี ไอ พี มันจะสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ แต่เติมกับเรานะครับสองร้อยยี่สิบนะครับ เจ็ดเค โคตรถูกนะครับนะถ้าใครอยากเติมก็ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เพื่อนกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ เอ เอส มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะ ไอ มาแนะนำนะครับนะอาชีพที่โอ้โหแบบ ปัจจุบันนี้เป็นอาชีพที่แบบ คนนิยมเล่นมากนะครับน่ารักเป็นใน เป็นแบ๊วแบ๊วนะครับนะตัวนี้มันธาตุน้ำนะครับ แมวอ่ะสามารถกดธาตุได้นะครับเอ้า มีคนมาตีเหรอเนี่ย เราก็ต้องกดธาตุเป็นธาตุน้ำแล้วกันแล้วก็ยิงเลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ยี่สิบสี่ เอ็ม โคตรโหด เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย หายเลยครับ ผมยังไม่ได้กดบัฟไม่ได้กินอาหารไม่ได้อะไรเลยนะครับ แบบยืนเมืองเห็นไหมครับอาหารอะไรผมไม่ได้กินเลยนะครับ เฮ้ยตัวนี้มันโหดเกิน เลือดอยู่ หนึ่ง เอ็ม นะครับ เอ ที เค อยู่ เก้าพันหกร้อย นะครับฟรีอีก สองพัน นะครับเพราะว่าผมที่ผม เอ ที เค น้อยเพราะว่าผมเอาไปลงฟรีนะครับจะได้ยืนแบบถึกๆหน่อยนะครับลงเด็กทิ้งไว้แค่ร้อยนะครับ เอ ที เค มันเลยถึงน้อยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเมื่อกี้นี่หายเลยนะครับ แรงจัด ยังไม่ได้กินอาหารอะไรเลยนะครับ โหอาชีพนี้เถื่อนมากนะครับ ผมว่าอายุทำไมคนถึงฮิตนะครับ นะเป็นอาชีพยอดฮิตตลอดกาลเลยนะครับไม่มีปรับ drop ไม่มีอะไรเลยนะครับ สามารถกดธาตุได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับมันดีตรงที่กดธาตุได้นี่แหละครับมันเลยแรงนะ อ่าผมจะกดอาหารไปแล้วกันเอาสักหก หก เอ จี ไอ อีกหก อ่าวันนี้ผมก็จะมา มาทดสอบนะครับว่า เจ้าแมวที่คน เล่นเยอะที่สุดเนี่ย มันจะมันจะแรงแค่ไหนนะครับนะโอเค ไปลงเดทบอสก่อนนะครับ อ่า พาราเราลงไปเมื่อคลิปที่แล้วก็ผ่านนะเกือบไม่รอดนะครับมาดูแมวนะครับเลือดเท่ากันกับพาราเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าอันไหนมันจะแรงเพราะว่าน่าจะแมวแรงกว่านะ เราต้องกดธาตุไฟนะครับอ่ากดเป็นธาตุไฟเข้าไปนะเพราะว่ามันเป็นธาตุ undead นะครับเราต้องกดธาตุไฟเข้าไป เมื่อกี้นี่ผมตกใจมากเลยนะครับ ผมเคยเล่นแมวนะครับแต่ไม่รู้ไม่แต่ไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับ เฮ้ยจะขอเกายังนะครับ โอ้โหเจอบอสใหม่นะครับเพื่อนๆขอ buff หนึ่งทีนะครับไม่รู้ว่ามันจะตายไหมนะครับ ผมขอปักอันนี้ก่อนนะครับ ปักบอมบาซูก้าอ่าจากนั้นเราก็ยิงเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยผมยังไม่ได้ <laughs> แรงเกิน ผมยังไม่ได้เห็นเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย หายเลยนะครับ โอ้โห สุดจัดครับ การ์ดเดทตกไหมเนี่ย อีหยังโน้แรงมากครับ หายเลยนะครับเพื่อนๆต้องกังวลนะครับว่ามันจะตายหรือมันจะอะไรนะครับเปิด auto ทิ้งเลยนะครับสุดจัดเลยนะครับอาชีพนี้ ไม่ต้องไป set skill ไม่ต้องอะไรเลยนะครับเปิด auto จบหนึ่งร้อยเลยนะครับนะแต่บางตัวเท่านั้นนะครับ ถ้าของถ้าของยังไม่ ถ้าของยังกลางๆนี่ก็อาจจะใช้ step นิดหน่อยนะครับแต่อันนี้ผมจะลองเปิด auto ทิ้งเลยนะครับ อ่าเปิด auto ทิ้งไว้ไว้เลยนะครับเอา buff ไปไว้ก่อน buff ผมว่าน่าจะกดทีเดียวก็น่าจะจบนะ โอเค ไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามาทดสอบนะครับ แมวสายโหดนะครับ เป็นอาชีพที่ นิยมมากนะครับณตอนนี้นะครับเป็นอาชีพที่ สุดจัดนะครับเลือดเยอะ damage แรงนะครับ ผมว่าเพอเพอนี่ถึกกว่าไอ เพอเพอนี่ถึกกว่าไอ พารานะครับแถมไอ skill แรงด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปเพื่อนลุย เพื่อนๆก็ถ้าไปเล่นถ้าไปถ้าไปโดนเป็นตัวธาตุอื่นก็อย่าลืมกดธาตุนะครับ ไม่งั้น damage จะหายไปครึ่งหนึ่งนะถ้าเราถ้าเราไม่กดธาตุนะครับ โอเคผมจะตัดไปตอนที่ ชั้นร้อยแล้วกันนะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมจะตัดไป ชั้นเก้าสิบร้อยแล้วกันอะจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับไป โอเคนะครับเพื่อนๆก็มาถึงชั้นที่เก้าสิบเลยนะครับก็เปิด auto ทิ้งเลยนะครับ นะผมจะเปิด auto ทิ้งเลยนะครับ <laughs> บอสยังไม่ได้เห็นหน้าเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหอย่างเถื่อนนะครับ นะเป็นอาชีพที่ถึกเลือดเยอะ damage แรง แล้วใช้ damage ได้เรื่อยๆครับโอ้โห ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบนะครับ สำหรับสายแบ๊วๆนะครับ เนี่ยบอสใหม่นี่จะฆ่ายากหน่อยนะครับ เนี่ยบอสใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าฆ่ายากต้องใช้ skill บอมบาซูก้าช่วยนะครับช่วยยิงนะ แต่ไม่สามารถตีเราได้เลยนะครับดูครับตีเราไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่าฟรีผมตั้ง สองพัน นะครับเลือด หนึ่ง เอ็ม อ่ะ ตัวนี้อาจจะสะท้อนตาย <laughs> นี่อันอันนี้แหละที่ทำให้ให้เรายอมนะครับ <laughs> โดนสะท้อนเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหผมต้องกดออกเลยนะครับเนี่ย ถ้าใคร damage แรงๆนะครับแล้วไม่แล้วกลัวโดนสะท้อนนะครับผมมีวิธีนะ ไปจ้างตัวนี้นะครับนี่เป็นนางเงือกนะครับอ่า มันจะชุบชีวิตเราได้นะครับไปเข้าไปใหม่ โอ้โหกำลังโชว์แบบเท่ๆนะครับโดนสะท้อนน็อกเลยนะครับ <laughs> ผมว่าน่าจะตีธรรมดาก็น่าจะจบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผม buff หนึ่งทีก่อนนะครับ ให้เลือดมันรีก่อนอ่าเลือดมันจะรีอัตโนมัติ โอเคตัวนี้ อันนี้น่าจะตายละ ตัวสะท้อนนี่ผมจะทำยังไงอะ ผมคิดก่อนนะครับ ผมตีธรรมดาแล้วกัน ไปตีอ่ะตีธรรมดาเอานะครับ โอ้โหมันจะ ผมตีธรรมดาเลยนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวผมคิดก่อน เดี๋ยวผมลองเอา skill อื่นดู ทำยังไงดีวะเดี๋ยวผมคิดก่อนนะครับ อ๋อผมก็เอา skill นี้ผมลืมนะครับ เนี่ยเนี่ย skill นี้มานะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ เอา skill เวทมาตีนะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็ตีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับเอา skill ที่มันตีเบาๆอะครับเพราะว่าเลือดเราไม่ลดหรอกครับ เห็นไหม เดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับ ผมไม่อยากเจอเลยตัวสะท้อนเนี่ย อ่ะจบแล้วนะครับแล้วก็ไปตีตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้อาจจะแข็งหน่อยนะครับให้วาง อ่าวางบอมบาซูก้าแล้วก็ตีเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าธาตุไหนนะตอนนี้ผมกดเป็นธาตุไฟนะครับ ผมก็ตีไปเลยนะครับ <laughs> ว่า damage แล้วมันโหดนะครับเพื่อนๆ หวังว่าผมจะไม่ได้เจอไอ้ ไม่ได้เจอสะท้อนนะครับโอ้โห ตัวนี้ผมเสร็จเลยนะครับมีอีกตัวไหม ไม่น่ามีนะครับมีน่าจะมีเฮ้ยมีหลายมีหลายตัวนะครับ โอเค อ่ะจบแล้วนะครับง่ายครับเอ้าแป๊บเดียวนะครับหายหมดเลย พยายามหาไว้หลายตัวนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเราก็หาตัวสะท้อนนะครับชั้นร้อยนี่ผมบอกเลยว่าซิลนะครับ ซิลจัดนะครับเป็นงูนะ งูนี่เราต้องกดธาตุน้ำนะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟ ใส่เลยนะครับ เห็นไหมหายเลยนะครับโอ้โหหายยังกับไป โอ้โหอันนี้คือชั้นร้อยใช่ไหมครับแน่ใจใช่ไหม โอ้โหผมยอมนะครับ แรงเกินนะครับนะถ้าใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดในเพจได้นะครับตัวนี้ผมขายนะครับ ได้ของแรไหมเนี่ย ไม่น่าได้นะครับ ได้ได้ของกาก นี่อะไรเนี่ย มีแต่ของกากๆนะครับโอ้โหสายเกลือที่แท้จริงนะครับ <laughs> นะ เหตุผลที่มันแรงนะครับเพื่อนๆนี่สมุดนะครับสมุด สี่หมื่น นะครับ เอ ที เค หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งพัน เลยนะครับ นะแฟร์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะสมุดเถื่อนมากนะครับตัวนี้แล้วของนี่สุดมากนะครับของนี้ม่วงม่วงทุกชิ้นนะครับ เจาะเกาะอยู่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเพื่อนๆ เจาะเกาะอยู่ร้อยหกสิบสี่นะครับทำไมเพราะว่าเรามีหมวกตัวนี้นะครับเราฝากวัวแล้วมีผลนะครับ ตัวนี้ขายในเพจนะครับไปดูได้นะครับ นะ โอเคเนาะก็ประมาณนั้นนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ